สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านจักรพงษ์การทอนะครับเป็นร้านเรานะครับเป็นร้านขายผ้าดิบนะครับผมมีหลากหลายชนิดมากเลยนะครับจากโรงงานมาเองนะครับ ครับมีหลากหลายชนิดนะครับใช้งานหนาบางนะครับหน้ากว้างหน้าแคบอะไรมีหมดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำผ้ากันนะครับตัวที่ขายดีนะครับขายดีขายเร็วขายไวที่สุดนะครับ ของที่ร้านนะครับผม ครับอันนี้ผ้าสีครีมนะครับผ้าดิบสีครีม นะครับผ้าดิบก็จะมี2สีแหละครับหลักๆนะครับสีครีมกับสีขาวแบบนี้ ครับถ้าตัวนี้ก็จะเป็นผ้าหน้ากว้างนะครับ เป็นผ้าหน้ากว้างผ้าหนานะครับลูกค้านะครับชอบใช้กันนะครับผม โอเคนะครับเราจะมาแนะนำเป็นผ้าตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นผ้าลายขัดนะครับผ้าลายขัดธรรมดาเนื้อจะเรียบเนื้อเรียบๆอะครับเนื้อผ้าแบบเหมือนผ้าขาวที่เราเห็นทั่วไปนะครับใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับใช้งานได้หลายอย่าง นะครับ ตัวนี้หน้ากว้างจะอยู่1เมตร20นะครับ ก็คือ47นิ้วอะครับ เราจะเรียกกันเป็นนิ้วเนาะหน้ากว้างอยู่47นิ้วก็คือประมาณ1เมตร20นะครับก็เป็นผ้าตัวนี้นะครับเรามาให้ดูกันใกล้ๆนะครับตัวนี้ ลายขัดนะครับก็จะเป็นเนื้อเรียบๆแบบนี้นะครับ อุ้ยไม่โฟกัส โอเคนะครับโฟกัสละกลับมาให้ดูกันเป็นผ้าเนื้อเรียบแบบนี้นะครับ หน้ากว้างอยู่เมตร20นะครับของเราขายเป็นหลานะครับ ใช้งานได้หลากหลายมากนะครับทำกระเป๋าผ้าได้นะครับถุงผ้าโลกร้อนทำได้นะครับเนื้อไม่หนาไม่บางจนเกินไปเนื้อกลางๆนะครับมาตรฐานใช้งานได้ทั่วไป ตอนนี้ทำเป็นกระเป๋าผ้าได้ลูกค้าลงเฟอร์นิเจอร์ก็ชอบใช้กันนะครับ ใช้เป็นผ้าซับในเฟอร์นิเจอร์กันก็ได้ซับในกระเป๋าได้นะครับ ใช้ทางโรงงานอุตสาหกรรมได้บางคนเอาไปทำเป็น ตัวฉากกั้นนะครับได้ตกแต่งฝ้าเพดานได้กั้นบูธอะไรได้สารพัดประโยชน์ครับอเนกประสงค์นะครับ เนื้อเป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้ขายดีนะครับผมเนื้อขาวนะครับสะอาดสวยงามเลย สนใจยังไงทักมาสอบถามได้นะครับ ซื้อจำนวนเยอะราคาพิเศษนะครับ ขายปลีกก็ได้ซื้อปลีกก็ได้นะครับแบ่งขายได้หมดนะครับของเรานะครับ ราคาถูกคุณภาพดีแน่นอนนะครับรับประกันโรงงานมาเองครับผม สนใจทักมาได้เลยนะครับที่จักร์พงษ์การทอนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยววันหลังเรามาแนะนำตัวอื่นกันต่อวันนี้เอาเท่านี้ก่อนวันนี้มืดแล้วนะครับ โอเคนะครับขอบคุณที่รับชมกันนะครับยังไงเดี๋ยวแนะนำเพิ่มเติมเรื่อยๆลูกค้าฝากรบกวนกดติดตามมาไว้นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมกันสวัสดีครับ